นี่ ผมเนี่ยนะมีคุณสมบัติขนาดนี้นะ ถ้าผมออกไปปฏิบัติการแล้วมีหมาเดินผ่านเขาให้ยิงหมาผมไม่ยิงนะ ผู้บังคับบัญชาสั่งผมยิงหมาผมไม่ยิงนะ
อืม
เพราะหมาไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ ไอ้นี่คนไทยด้วยกันเด็กตาดำๆอ่ะ ไปยิงเขาทำไม ในฐานะที่ผมเป็นตำรวจมาเก่า ผมก็เป็นเหมือนพวกคุณที่มีความรู้สึกว่าอยากจะเป็นตำรวจที่ดี แต่วันนี้ หลังจากการปฏิวัติทุกครั้งตำรวจต้องเป็นลูกไล่ทหาร ทหารขี่คอตำรวจมาโดยตลอด แล้ววันนี้พวกคุณก็ถูก สั่งให้ทำโน่นทำนี่และชีวิตพวกคุณเนี่ยเกิดมาเพื่อดูแลประชาชนนะคำปฏิญาณตนของพวกคุณเป็นเรื่องการดูแลประชาชน ปกป้องประชาชนแต่วันนี้คุณต้องมายืนตรงข้ามกับประชาชน เพราะเขาหวังให้คุณยิงคุณใช้แก๊สน้ำตาทั้งที่ผู้นำไม่กล้าออกมานั่งคุยกับเด็กแล้วใช้ความรุนแรงแทนเนี่ยถามว่าใครจะมาลงทุนกับคุณแล้วใครจะต่อไปประชาชนมันไม่เชื่อถือตำรวจแล้วผมเนี่ยนะมีคุณสมบัติขนาดนี้นะ ถ้าผมออกไปปฏิบัติการแล้วผู้บังคับบัญชาสั่งผมยิงหมาผมไม่ยิงนะ เพราะหมาไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะไอ้นี่คนไทยด้วยกันเด็กตาดำๆอ่ะไปยิงเขาทำไมไม่ว่าทำไม Gen Z เนี่ยหรือเด็กอายุยี่สิบกว่า ถึงออกมาเรียกร้องเยอะและแรง แมคคินซี่เนี่ยบริษัท consultant ใหญ่ของโลกนี้ได้ทำการวิจัยและพบว่าพวก Gen Z เนี่ยต้องการ dialogue หรือการพูดจากันที่มีประสิทธิภาพเพื่อให้เกิดการแก้ปัญหา conflict ใดๆในโลกนี้เพื่อให้โลกมันดีขึ้นน่าอยู่ขึ้นมีอนาคตขึ้นนี่คือสิ่งที่ McKinsey Research มานะเพราะนั้นก็เราเอ๊ะไอ้พวก Gen Z พวกเด็กพวกนี้ทำไมมันฟิตมันออกมาแรงอ๋อมันเป็น culture ของคนใน generation นี้เป็น culture เขาครับถามว่าเขาต้องการรุนแรงไหมไม่มี เขาต้องการพูดคุยต้องการแนวทางแต่วันนี้แทนที่เราจะพูดคุยแจกแก๊สน้ำตากระสุนยางนะแถมกระสุนจริงให้เด็กสิบห้าอีกน่าเศร้าที่สุดลูกนัทสงสารมากออกมาพูดความจริงก็โดน sniper ทางอ้อมอ่ะยิงซัดเลยลูกตาบอดไปข้างหนึ่งบอดนะใครบอกว่าไม่บอดผมรู้จากหมอว่าบอดแล้วก็เด็กอายุสิบห้าที่โดนยิงด้วยกระสุนจริงเมื่อวานนี้จำเรื่องหนึ่งได้เลยนะเมื่อพฤษภาธมิฬตอนนั้นพวกฝูงมอเตอร์ไซค์ออกมา ขย่มรัฐบาล พอฝูงมอเตอร์ไซค์กลับมาผ่านกองปราบสามยอด เกิดมันควักปืนยิงพวกมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านแต่ผมไม่รู้โดนไม่โดนนะแต่พวกมีการยิงจากลูกปืนจริง เพราะอะไรไหม เพราะตำรวจเนี่ยผู้บัญชาต้องเอาไปไปซ้อมยิงปืนบ้างเพราะมันมีความรู้สึกพกปืนทั้งวันน่ะสนิมขึ้นหมดแล้วไม่เคยยิง พอมีเหตุการณ์จะยิงบ้างยิงแบบไร้ความรับผิดชอบไอ้มันเลยทำอย่างนี้ไม่ได้ ผมรักตำรวจไม่อยากให้ตำรวจเป็นที่รังเกียจของประชาชน เพราะตำรวจจะต้องอยู่กับประชาชน ทฤษฎีเขาบอกว่า Iron Fist กับ Velvet Glove เป็นสองขั้ว คนที่เป็นคนร้ายที่ต้องปะทะเช่นโจรปล้นโจรฆ่าคนตายแล้วหนีต่อสู้เราเนี่ยเราใช้คำว่า law enforcement เต็มที่เลย ยิงสู้ได้ไม่ว่ากัน แต่อีกประเภทหนึ่งเดินออกมาร้องขอความเป็นธรรม เดินออกมาว่าอยากเห็นบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงอยากเห็นอนาคตตัวเอง แล้วไปยิงเนี่ยมันใช้ไม่ได้ ให้ใครสั่งก็อย่าทำเพราะหน้าที่ของคุณต้องรักษาองค์กรตำรวจที่ต้องอยู่กับประชาชน วันนี้คุณจะไม่ให้ประชาชนไว้เนื้อเชื่อใจคุณเหรอเขาจะไปพ่นสีสีชมพูก็พ่นเสร็จก็ล้างซะหมดเรื่อง ไม่เห็นต้องไปไปตั้งเป้า เอาตำรวจมาเป็นหมื่นเป็นพันจะยิงจะดักเสียตังค์เปล่า มามันโกรธใช่ไหมพ่นเป็นสีชมพูก็ปล่อยมันพ่นไปเดี๋ยวเราก็ล้างซะแล้วก็เรียกมาคุยดีกว่าทำไมคนไทยด้วยกันพูดภาษาไม่ต้องใช้ล่ามนะทำไมไม่คุยอ่ะที่ไปอยู่ต่างประเทศต้องใช้ล่ามยังคุยเลยนี่คนไทยด้วยกันไม่ต้องล่ามเราคุยเลยนี่